ในสถานการณ์โควิด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้กับนักเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน โดยผมรับนโยบายจากสพฐมาขับเคลื่อน อย่างแรกเลยก็คือ เราได้จัดตั้งศูนย์โควิดระดับเขต และก็มอบหมายให้โรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน จัดตั้งศูนย์โควิดระดับโรงเรียนขึ้น ในการประสานงานเพื่อจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด ฉะนั้นวันนี้ในฐานะที่ผมดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะก็มอบให้ทางศึกษานิเทศ เป็นผู้ขับเคลื่อนในการจัดการเรียนการสอน จะเห็นว่าโรงเรียนสามารถบริหารจัดการในสถานการณ์โควิด ได้ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนได้ทุกรูปแบบทั้ง ห้า รูปแบบนี้ประสบผลสำเร็จ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ศูนย์โควิดระดับโรงเรียนจะรายงานมาที่ศูนย์โควิดระดับเขต เขตก็จะรายงานไปยังศูนย์โควิดระดับสพทต่อไป ฉะนั้นการวางแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขต สาม ในสถานการณ์โควิด จึงไม่มีปัญหาเกิดขึ้นแต่อย่างใด เราสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียนได้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดียิ่งครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ได้ดำเนินการส่งเสริม ให้โรงเรียนจัดการศึกษาในรูปแบบของห้าออนตามสพทสั่งการ โดยเราเน้นว่าให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด เช่นโรงเรียนที่จะเปิดออนไซต์ต้องไม่มีนักเรียน หรือใครติดในหมู่บ้าน แล้วผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ไปสู่ ผ่านเขตแล้วก็ไปที่สบคจังหวัด สบคจังหวัดอนุมัติถึงเปิดออนไซต์ได้ ในเขตสามของเราได้ติดตามการเรียนรู้ทั้งห้าออนสำนักงานเขตพื้นที่ของเรานะครับ มีศูนย์เฉพาะกิจการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ก็จะรับรายงานการจัดการเรียนการสอนทุกวันนะครับ ได้เริ่มรวบรวมทุกสัปดาห์เพื่อรายงาน เราเน้นว่าต้องรวดเร็วทันการเป็นปัจจุบัน เราได้นิเทศติดตามอย่างเป็นระบบขอบคุณครับผม
ผมนาย Thanakrit Apidej ศึกษานิเทศ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศูนย์ของเราประกอบด้วยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลและเทคโนโลยี ทั้งสามกลุ่มจะมีภารกิจที่แตกต่างกันออกไป ในวันจันทร์เราจะติดตามข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และแจ้งเตือนโรงเรียนให้รายงานต่อศูนย์ของเรา ในวันอังคารก็เช่นเดียวกันเราจะ ติดตามความเคลื่อนไหวและติดตามประกาศของสบคและก็แจ้งไปยังโรงเรียนเพื่อให้โรงเรียนปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆวันพุธเราจะเริ่มสรุปข้อมูลและก็ติดตามข้อมูลของโรงเรียนนะครับที่รายงานเข้ามา วันพฤหัสบดีเป็นวันที่จะต้องเร่งรัดให้โรงเรียนทุกโรงเรียนติดตาม แล้วก็ตรวจสอบภายโรงเรียนถึงการระบาดของโรคที่อยู่บริเวณใกล้เคียงและรายงานมายังศูนย์วันศุกร์ เราจะเริ่ม ทำการ สรุปข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ทำรายงาน ศูนย์ของเราได้จัดทำเว็บไซต์นะครับเพื่อเป็นสื่อกลางในการประสานงานกับโรงเรียนแล้วก็มีกลุ่มไลน์ที่จะช่วยในการแจ้งเตือนและก็การรายงานผลนะครับเรามีรายงานต่างๆที่เป็นความคืบหน้าของการดำเนินการของเราอยู่ที่เว็บไซต์ของศูนย์เฉพาะกิจของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรินแพงวิเศษ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ในนามของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลนะคะ การนิเทศติดตามของเรา เรามีการนิเทศความพร้อมการเปิดเรียนในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งการนิเทศครั้งนี้เรามีการนิเทศ onsite เมื่อเปิดเทอมที่ผ่านมา และนอกจากนั้นเรายังได้นิเทศการปฏิบัติตามมาตรการเพื่อป้องกัน ในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยนะคะ การนิเทศการเรียนการสอนของเรามีการนิเทศแบบทางไกล ที่โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็น on air ออนไลน์ on demand on hand นะคะ แล้วก็โรงเรียนเรามีการ สอนแบบ onsite เราก็ได้ลงพื้นที่นิเทศ รูปแบบการนิเทศของเรานะคะ เราจะเน้นการนิเทศออนไลน์เป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่า จากสถานการณ์นี้ทำให้โรงเรียนเราเปิด onsite น้อยมาก
สวัสดีค่ะ นางนันทนาหมื่นจิต ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามค่ะ ในภาพของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ เราก็จะรับผิดชอบในเรื่องของการรายงานการประกาศ ตามสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้ทางจังหวัดศรีสะเกษของเรามี ประกาศฉบับที่ สี่สิบ แล้วนะคะค่ะ ในส่วนของ การดูแลในเรื่องของโรงเรียนประกาศเปิดปิดนะคะ ก็จะอยู่ในความดูแลของ กลุ่มส่งเสริมนะคะ กลุ่มส่งเสริมของเรานะคะ ก็จะมี การดูแลในเรื่องของ สำรวจสำรวจข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของเรานะคะ เพื่อที่จะได้รับวัคซีน
สวัสดีครับ ผมสายันสุขเฉย ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลนะครับมีภารกิจที่สำคัญอยู่สามประการ ประการแรกก็คือการสำรวจอุปกรณ์ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน แปดสิบแปด โรงเรียน จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด โรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบแปด โรงเรียน พบว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนทางไกล ดี แอล ที วี นั้นโรงเรียนขนาดเล็กมีความพร้อมอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานั้น ได้ดำเนินการให้บริการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ ดี แอล ที วี อย่างต่อเนื่องและเป็นประจำให้กับโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ โดยมีการให้บริการอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ทุกเดือนตามความต้องการของโรงเรียนที่ร้องขอมา ในขณะเดียวกันเราก็มีเครือข่าย ดี แอล ที วี โรงเรียนต่างๆในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะครับ แยกเป็นกลุ่มโรงเรียนนะครับ ซึ่งผลการดำเนินการ ให้บริการอุปกรณ์ ดี แอล ที วี นั้น ทำให้ โรงเรียนและนักเรียนนะครับ มีความพร้อมหลายประการ ประการที่หนึ่งก็คือด้านโรงเรียนนะครับ มีสื่อ ดี แอล ที วี เพิ่มขึ้นนะครับ และคุณครูก็มีเทคนิควิธีการสอน โดยนำวิธีการจากการเรียนการสอน ดี แอล ที วี นั้นมาปรับเปลี่ยนรูปแบบมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็ก สูงขึ้นทุกโรงเรียนครับ